สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเ,ธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาณเดนนิราเรท,าทพยวดีกมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิระราชธิดาทรงทราบว่าประชาชนในพื้นที่บ้านสลวะและบ้านเลโวซึ่งอยู่ติดชายแดนมีความยากลำบากในการเดินทางและการดำรงชีวิตจึงได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อทรงช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งต่อมา ได้ท่งให้ดําเนินการตามโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเสด็จเปิดโครงการเมื่อวันที่9มีนาคมพุทธศักราช2563จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชลยกิิยาภาได้เสด็จลงพื้นที่บ้านสลวะและบ้านไลโวรวมทั้งประชุมกับคณะทํางานผู้เกี่ยวข้องหลายครั้งจนทําให้ประชาชนในพื้นที่บ้านสลวะและบ้านไลโวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังจะเห็นได้จากด้านการพัฒนาเส้นทางสัญจรปัจจุบันชุมชนมีเส้นทางสัญจรที่สะดวกและรวดเร็วขึ้นด้านสาธารณสุขมีการตั้งโรงเรียนอนามัยขึ้นณนะบ้านสารวะและบ้านไรโวและยังมีการอบรมหลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนด้านสาธารณนปโภคมีการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคภายในพื้นที่โดยแบ่งเป็นด้านระบบไฟฟ้าใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เป็นหลัก และมีระบบไฟฟ้าพลังน้ำไฮโดรพาวเวอร์มาเสริมให้โรงเรียนในบางส่วนด้านระบบน้ำแบ่งเป็นระบบน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและระบบน้ำเพื่อการเกษตรจึงทําให้บ้านสาวะและบ้านไร่โวมีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่เพียงพอในฤด,ดูฝนและฤด,ดูหนาวด้านเศรษฐกิจชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรได้รับการสนับสนุนทั้งในด้านการทำนารวม การทำแปลงผักในโรงเรียนยังมีการทอผ้าจากกีเอลและกีพระราชทานซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมจากการทำอาชีพหลักข้างตน้นด้านการศึกษามีการยกระดับเป็นโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านสละวะและโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านไรโวรวมถึงมีการนำระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและยังส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาต่อ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระเชตก,กิตยาภาได้ทรงสนับสนุนผลงานที่นักเรียนได้จัดทําขึ้นเช่นการเขียนภาพประกอบนิทานโดยผลงานความสามารถของนักเรียนข้างต้นทําให้ได้มีโอกาสเข้าไปแข่งขันในระดับประเทศในงานศิลปะหัตกรรมครั้งที่70ด้านสิ่งแวดล้อมประชาชนในพื้นที่ได้มอบที่ดินเพื่อทําการปลูกป่า3าอย่างประโยชน์4อย่างจํานวน96ไร่ โดยได้นําเด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่มาร่วมดูแลรักษาต้นไม้ดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมค่ายยุววิจัยให้กับนักเรียนทั้งบ้านสารวะและบ้านไรโวเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนในพื้นที่ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติชุมชนบ้านไรโวและชุมชนบ้านสารวะเป็นต้นแบบของการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และได้ขยายไปยังพื้นที่ใกล้เคียงได้แก่บ้านทีไรป้าบ้านปางสนุกและบ้านจะแก่โดยสิ่งที่จะปลูกฝังไว้ให้กับชุมชนจะสามารถขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นๆที่มีบริบทของพื้นที่คล้ายคลึงกันเพื่อที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนตลอดไป